สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ชูวิทย์ตีความสุดมัน เบอร์ปาร์ตี้ลิสต์ชี้เพื่อไทยมีเสน่ห์ เตือนก้าวไกล เลข สามสิบเอ็ด ระวังอุบัติเหตุ เมื่อ สี่ เมษายน นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมือง และอดีตนักธุรกิจกลางคืน ชื่อดังได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เรื่องการเมืองเรื่องจับเบอร์ โดยมีรายละเอียดดังนี้ วันนี้ไปศาลาว่าการกรุงเทพดินแดง เพื่อรณรงค์ต่อต้านกัญชาและการเมืองสีเทา ผมเริ่มต้นเป็นนักเคลื่อนไหวของสังคมนี้ การเลือกตั้งครั้งนี้มีถึง สี่สิบเก้า พรรคเข้าร่วมประลองยุทธให้ประชาชนเลือกไฮไลท์อยู่ที่การจับหมายเลขของแต่ละพรรค คนไทยชอบเรื่องเบอร์ จึงขอตีความหมายตามหมายเลขให้อ่านสนุกสนุก เฉพาะพรรคใหญ่ที่น่าสนใจ สสปาร์ตี้ลิสต์มาก เพราะบางพรรคนั้นมีโอกาสมีสสปาร์ตี้ลิสต์คงน้อย เนื่องจากมีบัตรสองใบ เลือกสสเขตที่ตัวเองถูกใจ เลือกพรรคที่ตัวเองชอบ เริ่มตั้งแต่พรรคภูมิใจไทยได้หมายเลขเจ็ด อันนี้น่ะตีความได้ชัดเจนว่าเจ๋ง เพราะเป็นเลขเจ็ด หรือจะออกเสียงเพี้ยนว่าเจ็บ อันนี้น่ะหมายถึงการเจ็บตัวในการเลือกตั้งครั้งนี้ การชูมือต้องชูมือข้างหนึ่ง ห้านิ้ว อีกมือชูสองนิ้ว จึงดูไม่เต็มไม้เต็มมือ หากเป็นทางดาราศาสตร์ ถือว่าเป็นดาวแห่งทุกโศก ยิ่งเอาไปตีความว่าทำงานเจ็ดวันไม่หยุด แสดงถึงความยากลำบากของหนทางข้างหน้า พรรคชาติไทยพัฒนาได้หมายเลขสิบแปด ถือว่าเป็นเลขดีของคนจีน เพราะในภาษากวางตุ้ง หมายถึงหาเงินง่าย วงเล็บออกเสียงว่า สับปาด นอกจากนั้น หนึ่งบวกแปด เท่ากับเก้า เป็นเลขมงคล พรรคเพื่อไทยได้หมายเลข ยี่สิบเก้า มีความเป็นเลขใฝ่รู้ มีเสน่ห์ หากเรียกเรียงตัวคือ สองเก้า คือต้องใช้สองเท้าก้าวเดินต่อไป พรรคก้าวไกลได้หมายเลข สามสิบเอ็ด เป็นพลังแห่งความไม่แน่นอนของชะตา เบื้องต้นลำบาก แต่ประสบความสำเร็จในบั้นปลาย ยังมีเรื่องของอุบัติเหตุกลางคันที่ต้องระวัง พรรคพลังประชารัฐได้หมายเลข สามสิบเจ็ด เป็นเลขที่บวกกันได้ สิบ หมายถึงพอดี แต่ถ้าไปเล่นไพ่บาคาร่าจะกลายเป็นศูนย์แต้ม ต้องลุ้นอีกใบ หมายถึงหากฝั่งตรงข้ามชนะขาดก็ไม่ต้องพึ่ง คือหมอบ แต่หากชนะไม่ขาดก็ยังลุ้นได้ สถานการณ์เรียกว่าก้ำกึ่ง พรรครวมไทยสร้างชาติได้หมายเลขยี่สิบสอง เป็นเลขคู่เหมือนชูสองข้างสองนิ้ว ถือว่าเท่าทุนไม่ได้ไม่เสีย เป็นศูนย์รวมของอารมณ์ ทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกคน หากให้ฝรั่งชูสองนิ้ว ด้วยมือสองข้าง ทำนิ้วงองอ หมายถึงเครื่องหมาย อัญญประกาศแปลว่าคำพูด คือพูดเก่ง แต่อยู่ในวงจำกัด ความคืบหน้าล่าสุด ประยุทธ์หน้าเจือน เจอแบมตะวันชูป้ายตะโกนใส่ รปภ.เร่งกันออกวุ่น เมื่อเวลา หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ที่ศูนย์อำนวยการการเลือกตั้ง พรรครวมไทยสร้างชาติ เขตดินแดง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยพลเอกประยุทธ์กล่าวกับผู้สมัครก่อนเดินทางมาสมัครรับเลือกตั้งสส ระบบเขตว่า สวัสดีบรรดาสมาชิกรวมไทยสร้างชาติ สามสิบสาม คน สามสิบสาม เขต ทำอะไรอะไรแล้วทำอยู่ทำต่อ สิ่งดีๆ สิ่งดีงามทำต่อไป เพื่อประเทศชาติ มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน นั่นคือนโยบายของพรรคเรา พลเอกประยุทธ์กล่าวต่ออีกว่า ฉะนั้นวันนี้ถือเป็นวันมงคลอย่างยิ่ง และถือเป็นครั้งแรกที่ตนได้มายืนต่อหน้าพวกเราในโอกาสนี้ มีกำลังใจเต็มเปี่ยมให้กับพวกเราอยู่แล้ว ให้คิดว่าเหมือนตนลงไปกับท่านด้วย ขอฝากหัวใจ ฝากความรักความยินดี ไปกับพวกเราด้วย ขอให้ประสบความสำเร็จ มีหลายอย่างที่ต้องทำด้วยกัน พลเอกประยุทธ์กล่าวอีกว่า วันนี้หลายอย่างที่เราต้องทำร่วมกัน ใช่ไหม และขอให้ทุกคนนั้นจับเบอร์ได้เลขดีๆ เบอร์งามๆ ก็แล้วกัน เลขอะไรก็ตาม ทุกเลข ถือเป็นเลขแห่งความประสบความสำเร็จของเราทุกคน และให้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุด อย่างที่เรานั้นคุยกันไว้ตลอดเวลา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังพลเอกประยุทธ์กล่าวกับผู้สมัครสสเสร็จ ระหว่างก้าวลงบันไดศูนย์อำนวยการเพื่อจะไปขึ้นรถแห่ออกเดินทางมาสนามกีฬาเยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ได้สะดุดบันไดขณะก้าวออกจากสำนักงานจนสีหน้าเจือนเนื่องจากลางไม่ดี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างทางบนรถแห่หกล้อพลเอกประยุทธ์ได้โบกมือทักทายประชาชนตลอดเส้นทางด้วยท่าทีที่เคอะเขินเล็กน้อย ขณะที่การรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทางมีรถมอเตอร์ไซค์ทีมรักษาความปลอดภัยประกบรถแห่ ต่อมาเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบหกนาที ขบวนแห่ได้มาถึงศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง โดยมีผู้สนับสนุนมาให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์เป็นจำนวนมากขณะเดียวกัน ตะวันทานตะวันตัวตุลานนท์และแบมอรวรรณผู้พงษ์นักกิจกรรมอิสระได้มายืนชูป้ายต่อต้านพร้อมตะโกนมีคนติดคุกเพราะมาตราหนึ่งหนึ่งสองสนใจกันหน่อยมีเด็กติดคุกใส่พลเอกประยุทธ์ทำให้พลเอกประยุทธ์มีสีหน้าเจือนขณะที่ทีมรปภ.ได้พยายามกันออกไป นอกจากนี้ยังเกิดความวุ่นวายเล็กน้อยระหว่างรอเข้าไปในศูนย์เยาวชนเนื่องจากมีผู้สนับสนุนจำนวนมากและขบวนของพลเอกประยุทธ์และผู้สนับสนุนขวางอยู่จำนวนมากจนมีผู้สนับสนุนต่างพรรคตะโกนคำว่าออกไปออกไปก่อนที่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีพลเอกประยุทธ์นำผู้สมัครสสเข้าไปในอาคารกีฬาเวส สอง ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงความคืบหน้าล่าสุดโพลชี้ประชาชนหนุนนายกต้องเป็นสสไม่เอาคนนอก สำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเปิดเผยผลสำรวจเรื่องนายกของประชาชนกรณีศึกษาตัวอย่างประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวอย่างระหว่าง ยี่สิบห้า มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเมื่อถามถึงความคิดเห็นของประชาชนต่อนายกรัฐมนตรีต้องลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองด้วยพบว่า จำนวนมากที่สุดคือร้อยละ สี่สิบสามจุดศูนย์ ระบุว่าผู้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองด้วยเพราะเป็นผู้แทนประชาชนใกล้ชิดประชาชนรู้ปัญหาจริงใช้อำนาจประชาชนต้องมาจากประชาชนต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้นไม่เอานายกคนนอกขณะที่ร้อยละ สามสิบสามจุดหก ระบุ ไม่ต้องเป็นสส ขอให้เป็นคนดีซื่อสัตย์สุจริตมือสะอาดไม่จำเป็นต้องเป็นสสแต่เป็นใครก็ได้ทั้งนั้น ไม่ต้องสังกัดอะไรเป็นพิเศษไม่ติดกับดักส่วนร้อยละ ยี่สิบสามจุดสี่ ไม่แน่ใจที่น่าสนใจก็คือเมื่อถามถึงความคิดเห็นของประชาชนต่อบัตรสองใบว่า จะเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบคู่กันไปทั้งสองใบหรือแยกกันพบว่าส่วนใหญ่หรือร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า ระบุเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบคู่กันไปทั้งสองใบ ในขณะที่ร้อยละ ยี่สิบหกจุดสี่ ระบุแยกกันและร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ไม่แน่ใจ ที่น่าพิจารณาก็คือนโยบายพรรคที่ประชาชนเชื่อว่าทำได้จริง แบ่งระหว่างกลุ่มแฟนคลับพรรคร่วมรัฐบาลและกลุ่มแฟนคลับพรรคร่วมฝ่ายค้านพบว่าในกลุ่มแฟนคลับพรรคร่วมฝ่ายค้านร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า ระบุ พรรคภูมิใจไทยรองลงมาคือร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดแปด ระบุพรรคประชาธิปัตย์ร้อยละ สามสิบห้าจุดห้า ระบุพรรครวมไทยสร้างชาติและร้อยละ สามสิบสองจุดสอง ระบุพรรคพลังประชารัฐ ในขณะที่กลุ่มแฟนคลับพรรคร่วมฝ่ายค้านส่วนใหญ่หรือร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ ระบุพรรคเพื่อไทย ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดแปด ระบุพรรคก้าวไกลและร้อยละ สามสิบห้าจุดหก ระบุพรรคอื่นๆ